ทิวา ทิวา ทิวาเป็นอะไร ครูครับ คุณทิวาเขาเป็นลมครับ
ฟันแค่นี้ไม่แปรงหรอก เอ๊ะ กินขนมดีกว่า ผมชื่อทิวา ผมอะก็อย่างที่เห็นแหละครับ ในหัวมีแต่เรื่องกิน วันที่เหมาะสมที่จะออกกำลังกายของผมก็คือ วันหลัง จนผมได้มาเจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่อว่า ก้อย เฮ้ย โบ๊ท ใครน่ะ ทำไมน่ารักแท้
จีบเลย จีบเลยทิวา
เอาเลยเนาะ
เออ
ก้อย เราชอบเธอนะ
ฉันไม่มีวันรักผู้ชายแบบเธอหรอก อ้วนก็อ้วน ดำก็ดำ ฟันก็ไม่แปรง ไม่มีอะไรดีสักอย่าง
ก็นั่นแหละครับ เขาไม่ชอบผม
ช่วยปลอบใจ
ทำไมเขาไม่ชอบกูวะ กูไม่ดีตรงไหนวะ เฮ้ย เพื่อน เพื่อน ดูแล ออกกำลังกายวันหลังคงไม่ได้ ก็ออกวันนี้ไปเลยดีครับ
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Rock it, everybody, just like that. Rock it, eh, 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 rock it, eh, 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 rock it, eh, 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 rock it, eh, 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 eh. Ba, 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 ba. Rock it, everybody, just like that. Rock it, eh, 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 rock it.
ก้อย เราทำทุกอย่างเพื่อเธอเลยนะ เราเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่าง แต่ตอนนี้ที่สำคัญที่เรารู้แล้วควรทำมานานแล้วก็คือ การออกกำลังกาย
เราเป็นเราอะในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแล้วอะ ใครจะรักก็รัก ไม่รักก็ไม่รัก แค่นั้นเอง
One, two, three.
เมื่อมองไฟสีเขียวแดง เสี้ยวนาทีในเวลาเพียงเท่านั้น เมื่อมีแสง แสงที่เรืองส่องจากไฟที่ตรงนั้น เหมือนจะลืมทุกเรื่องราว ไม่รู้เวลาผ่านไปเร็วหรือว่าช้า แม้จะขับเร็วสักเพียงใด ฉันนั้นเห็นเพียงไฟข้างหน้าสีเหลือง